ครับ จานไม่มีสัญญาณเหรอครับผม
ไปดูเลย
ปะ ไหนดูตำแหน่งอยู่ตรงไหน <laughs> มา มันโอ้เครื่องเครื่องนี้เหรอครับผม
ไปพูดเลยปะถามอะไร
เครื่องเครื่องนี้ไหม
ไม่มีเครื่องเดียวนี่แหละ
อ๋อไม่มีสัญญาณยังไง
ลองเปิดดูเสียบเอา
เดี๋ยว <laughs> ญาติครับ
นี่เนี่ยเนี่ยมันไอ้ปลั๊ก
ฮะเครื่องนู้นหรือเครื่องนี้
ไหนที่พูดนี่เครื่องนี้
โอ้เห็นตั้งอยู่กับพื้นขออภัย
อันนั้นมัน อันนั้นมันอยู่เฉย
อ่าเดี๋ยวจะเก็บข้อมูลไว้ให้เขาดู อันนี้เป็นทีวี แอล จี
ๆปลั๊กมันอยู่ตรงนั้นท่าน
เอาน้ำลงก่อนเนาะ
จ้ะต้องถอดปลั๊กออกอีก
เดี๋ยว ครับผมเอาลงก่อนเดี๋ยวอันตราย ปลั๊กออกเดี๋ยวผมเช็ค
แสดงว่าไม่ว่างเลยที่เนี่ย
โอ้เมื่อวานผมน่าจะลืม
ช่างอะ
เออผมว่าผมลืมเจ้าไหน มาเปิดวันนี้อ้าวขนำเจ็ด เมื่อวานเจอคุณฝนด้วยอะ ฝนตกด้วยก็เลย สับสนอลเวง
ยังบอกกับลูกชายว่าไหนไม่ดีก็เปลี่ยนทิ้งมันไปเลย
ลูก ลูกชายเมื่อวานลูกชายก็รอทั้งวัน
ลูกชายเมื่อวานตอนเย็นเขามาถ้าเอาแม่เขามายังอะยังเขาคงไม่ว่างหรอกมั้งเดี๋ยวก่อนเถอะ
อืม อื ม ครับผม อืม สัญก็คือจากจานน่ะมีสัญญาณ จากจานมีสัญญาณเดี๋ยวนะ เอส สอง เอ็กซ์ ก็กล่องรุ่นใหม่อยู่ เดี๋ยวผมขอดูว่า เข้าทีวีไหมฟ้าลงหรือยังไงหรือว่ามันดับไปเอง
ไม่ไม่ลงมันมันดังปัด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 เหมือนจะระเบิด
อ๋อแล้วก็ดับไปเอง
ยายก็เลยปิด
อืม
กลัว
ครับผม ปึ๊บ รีโมททีวี
ลองเปิดดูสิมันดังขนาดไหนอะ
ดังแบบไหนเนาะ แอล จี กล่องไฟไม่เข้าเนี่ย เดี๋ยวไฟไม่เข้าจะดูได้ไหม เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง
ไม่เป็นไรมัน มันเก่าแล้วมั้งหรือจะเป็นที่สายที่อะไรมันร้อนด้วยเนาะ
เดี๋ยวนะครับผม no signal no signal ไม่มีสัญญาณเข้า อืม
มัวจะไปบ้านยายโน่นนาทีเข้า เดี๋ยวไปนั่งคุยเขาเฉยหมาเห่าเอ๊ะ
อืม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  น่าจะ เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่งอันนี้กล่องไฟไม่เข้านะ เดี๋ยวเอากล่องใหม่มาลองก่อน
อันไหนไม่ดีก็เปลี่ยนไปเลย
ครับผม
ไม่มีไม่มีโทรทัศน์ดูก็เหงาเงียบ
เหงาครับผม
มาคนเดียวเหรอ
มาคนเดียวครับผม
แล้วช่างคนนั้นยังอยู่ไหมล่ะ
คนไหนนอ
คนเก่าอ่ะอ้วนๆหน่อย
อ้วนๆเหรอ
ดำ
อ้วนๆดำๆคนไหนเนาะ แต่ว่าไม่มีละไม่
ๆเนี่ยก็
ออกไปหมดละ
ออกไปหมดเลยเหรอเออน่าจะใช่มั้ง
ครับผม
เพราะว่าก็ใช้ใช้เบอร์เดิมที่โทรเนี่ย
ตอนนี้ไม่มีละตอน อืม เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ อ้าว เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่งเข้าไหม
เก่งนะคนเรียนจากทางนี้มาเนี่ยเก่งงานไม่ขาด
อืม ไม่ยากครับตรงนี้ เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง ตรงไหนไปรับรีโมทของเขา เออ อืม โอเค แน่นอนครับ เอ ส อืม เอ๊ะ ปลั๊กตรงนี้มีไฟหรือเปล่า อืม มีสายแบ่งที่ไฟ
มีจะไม่มีไฟจะติดเหรอน่ะมันจะขึ้น
เออได้แล้ว กล่องตะกี้กล่องไม่ติด หมายเลขหนึ่งใหม่สิ อืมแต่ผมจะลองกล่องตัวนี้ใหม่ กล่องเก่าตะกี้ไฟมันไม่ติด เสียบ เสียบเพียวๆเลย ไฟจะติดให้ไหม อืมให้เขาโหลดก่อนเดี๋ยวจะมาลองกล่องเก่าใหม่
อืม ไม่ดีก็เปลี่ยนไป
แอล จี ก็จะมีประมาณนี้นะ แอล จี
อะไรมันเกะกะตรงนั้นก็หยิบลงซะ
ได้ครับ ดีเดิมอันหนึ่ง
เมื่อวานเนี่ยนั่งรอทั้งวันนะ เห็นว่าคงไม่ลืมหรอกเพราะว่าน้าเดี๋ยวนะ เปิดให้โทรศัพท์ผมอยากเห็นข่าวมันก็นั่งเก็บ เนี่ยลมมาแล้วมันก็เลยกึกกักกึกกักกันเลย
เอ๊ะไม่เป็นไรพี่จานไม่เป็นไร
นะ
พี่จานสัญญาณมาอยู่
มาปะ
มาครับนี่กำลังลองกล่องใหม่เดี๋ยวผมจะลองสาย
เนี่ยว่าตัวนี้สามารถช่วยไม่ว่าจะเป็นการต้านอักเสบ
เอ บี ก่อนได้แล้วเดี๋ยวลองกล่องเก่าอีกรอบหนึ่ง
ติดแล้ว
ลดปวดที่สำคัญก็คือ
อ่ะเนี่ยติดแล้วเนี่ย
มันช่วยดูแลเรื่องระบบหลอดเลือดได้เพราะฉะนั้นคนที่มีปัญหาเรื่องโรคเรื้อรังนะครับเบาหวานความดัน
อันนี้กล่องใหม่เดี๋ยวขอลองกล่องเก่าอีกสักรอบหนึ่ง ยังยังไม่สรุปกล่องเก่า
ช่วงที่มันไม่มีเสียงไม่มีสัญญาณมันดังปัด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 เหมือนจะไฟช็อตอ่ะ
อืม ต้อง
มันไม่ใช่หรอก
กล่อง
ไม่ใช่
สัญญาณมันมาไม่ดีแล้วแม่ก็
เหรอ
สัญญาณมาไม่ดีแล้วแม่ไม่เบาเสียงนี่มันก็ตึกกักตึกกักไง
พูดพูดให้เขาฟังพูดให้เขาฟัง
อ่ะหนูก็พูดให้แม่ฟังเนี่ยหลายรอบแล้วว่าบอกว่าจอหนูเสีย
เดี๋ยวนะ
บอกจอจะเสียได้ยังไง
ก็มันดังอย่างนั้นไงถึงได้ติดไง
แล้วแม่ลองเบาเสียงนี่ทีหลังถ้ามันดังอย่างนั้นอ่ะเบาเสียงเลย
เดี๋ยวลองดูสักจึ้งหนึ่งว่าเป็นยังไง
ตัวดังตุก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 เพราะมาไม่เต็มอ่ะใช่ไหมนะสัญญาณอ่ะ
ข้างนอกไปเอาละ
ไปข้างนอก
เดี๋ยวนะ มันจะเป็นอาการสะดุด อาการสะดุดในกล่องเสียก็จะเจออาการนี้นะ
เออ
ใช่ไงก็มันสัญญาณมันไม่รับอ่ะใช่ไหมล่ะ
อาการสะดุดอ่า อืม เดี๋ยวนะเราขอลองอีกสักรอบหนึ่งสิ มันเป็นยังไง อ่ะนี่กล่องเก่า กล่องเก่าไม่โชว์เลย
แสดงว่าเป็นที่ของเนาะ
อ่า กล่องเก่าไม่ กล่องเก่าไม่ติดเลย เดี๋ยวผมจะลองสาย
แล้วเวลาฟ้าร้องฟ้าอะไรเงี้ยมันมีส่วนไหมนะ
เอ่อ ควรถอดปลดตรงนี้นะ ตรงสายจานเนี่ย
อ่า
เนี่ยหมุนออก
บางทีอ่ะมันฟ้ามันแรงอ่ะตรงบ้านอ่ะ
เดี๋ยวนะลูกค้าผมจะเสียบ เอ วี ได้ไหม
ต้องตะแคงป่ะ
ผมจะลองเสียบสายตัวนี้ว่า คือ คืออาการกล่องเสียเนี่ย มันเสียเฉพาะช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ ก็มี
อ่า
เราก็ไม่ใช้ เอ วี
อ๋อมาสลับเอา
อ่า ถูกต้องครับ ส่วนมากปึ้งปังปึ้งปัง ตัวนี้ชอบเสีย
แล้วทีนี้จะ
นั่นน่ะสิครับ
จะรู้ยังไง
จะรู้ยังไงถึงจะได้ต่อช่อง เอ วี ได้ ตรงนี้สำคัญที่สุด เดี๋ยว ขอโต๊ะสักนิดหนึ่งให้ผมยืนตรงนี้หน่อย
ตองเอาโต๊ะมาข้างนอกไปเร็ว เก้าอี้อ่ะ
ร้อนก็หันไปเลยพัดลมเปิด
อืมครับผม
นั่นไป อากาศมันร้อน
เผื่อ
เออ
เอ วี ใช้ได้ แต่ว่าความชัดเนี่ย จะสู้ เอช ดี ไม่ได้
อ่า
เอช ดี จะชัดกว่า
กล่องเท่าไหร่อ่ะ
กล่องละเก้าร้อยบาทครับผม
ลองดูก่อน
ขอลองตรงนี้ก่อน
ยืนได้เปล่าดูขามันจะโค่นแล้วนะ
ลองตรงนี้ก่อน ปึ๊บ โค่นไหม ไม่โค่นเนาะ
เอาเถอะผมจับให้
อึ๊บ อึ๊บ ขอดูว่าต่อตรงไหน โอ้โห โหดร้ายเหลือเกิน
แคบ
นะ แคบ แคบเหลือเกิน โหดร้ายมาก อึ๊บ ลูกค้าคงจะหมดสิทธิ์แล้วเนาะ ก็คือแนะนำ เป็นกล่องใหม่ไปเลยเนาะ
เออเออ
จะได้จบทีเดียวเลย
โอเคโอเค
อดหวิดเหลือเกิน
มีรับประกันกล่องไหมเนี่ย
ประกันหนึ่งปีฟรีหกเดือน ประกันฝาลงด้วย
กับฝาลงด้วย
ประกันฝาลงที่ไอประกันเรื่องฝาเลย เปรี้ยงไม่ติด เปลี่ยนใหม่เลยครับผม
ตองมาตอง
บวกค่าบริการ บวกสายก็ ซื้อกล่องใหม่ดีกว่า
ตรงอยู่ไหนกันนะไม่ปิดโทรไม่ปิดพัดลมกันลูกไปเลย
เพิ่งเปิดหนูเพิ่งเปิดร้อนเพิ่งเปิด
อ๋อ คิดว่าเพิ่งปิดคิดว่ามันเปิดอยู่แล้ว
ว่านี่คือพื้นยางสำหรับรองแข้งเด็กเล็กบ้านคนนี้ก็มีคุณผู้ชมค่ะการ
ครับกล่องปกติก็จะไม่มีอะไรครับ ก็จะดูได้เลย โอเคครับผมจานตะแกรงเนาะ
นะ
จานดำใหญ่อ๋อครับ
ใช่
อันดับใหญ่
จานดำใหญ่
ประมาณนี้ ครับผม ได้อยู่ครับเป็นที่กล่องจริงๆ วันนี้วันที่สิบสามนะครับ
ปกติอ่ะมันมีแต่หัวขายอย่างเดียวก็มีไหม
เอ่อหัวหัวจานมีครับผม
อ่า
แต่ก็ยังจะไป
แต่ถ้าจานไม่เสียเอ้ยจานไม่ไม่ไม่เท่าไหร่ถ้าเปลี่ยนหัวอย่างเดียวก็ได้เหมือนกันถูกป่ะ
ควรจะมีตั้งแต่เกิด
อ่าถูกต้องครับผมถ้าหัวถ้าวัดสัญญาณปุ๊บสัญญาณไม่มา
เบาได้ยังไงอะ
ต้องไปไล่ไปที่หัว
วงการนี้
อ่า
ครับผมพอดีวัดสัญญาณมา
และสิ่งที่เธอทำมันไม่ต่างอะไร
หัวก็ไม่ต้องไปดู
ฉันไม่เอาคนอย่างเธอไว้แน่ แต่ฉันเป็นพนักงานใหม่ที่ทำยอดได้สูงที่สุด ถ้าอยู่ไม่ได้นะก็อยู่ไป ร้อยเล่มเกมออฟไลน์
เปิดเก๊เลยเอ็ม
ดูทีวีกดสามสิบสาม
ยกเก๊เลยลูก
ดูมือถือกด
อ่ามึงแค่ป้าดูเลยอ่ะ
plus
สรุปก็คือ กล่องเสียชุดใหม่จะอยู่ตรงนี้นะครับ ลูกค้าอยู่ในถุงนี้นะ
ครับครับ
ทั้งรีโมททั้งสาย จบวิธีการก็คือ
รีโมท
กล่องเสียครับ
รีโมทต้อง